รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวเราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
วันนี้จะดูว่าผมสดใสเป็นพิเศษ
ทำไมล่ะคะ
วันนี้เป็นเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมครับซึ่งเอาง่ายๆเป็นวันของผมนั่นเองครับ
วันอะไรอ่ะวันของคุณ
วันเด็กแห่งชาติ
เฮ้ยทำไมค่ะ เอาโอ้ทำลักๆทำแบ๊วทำแบ๊วดูทำแบ๊ว
คืออย่างนี้วันนี้เป็นวันที่ผมเชื่อว่าเด็กไทยหลายต่อหลายคนจะต้องมีความรู้สึกตื่นเต้นที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำกิจกรรมที่นั่นที่นี่หรือว่ากับครอบครัวก็ตามนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามแต่ครับวันนี้นายกรัฐมนตรีของเรานะครับได้ให้คำขวัญวันเด็กเอาไว้ว่าเด็กไทยวิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมนะครับ
เด็กๆคะอย่าลืมทำตามกันนะคะเพราะว่าเด็กๆคืออนาคตของชาติค่ะคุณผู้ชมคะและในปี 2564 นี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายการนิดหน่อยทั้งนี้นะคะก็เพื่อเพิ่มความสุขและก็เพิ่มสีสันให้กับคุณผู้ชมโดยช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงขาเมาส์ชวนเที่ยวทางรายการของเราจะเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงดาราหรือว่าเซเลบริตี้หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงมานั่งเมาส์มานั่งคุยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยว
ครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษคนนั้นน่ะเขาจะเป็นใครอะคุณ
เทปแรกวันนี้กับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าหลายต่อหลายคนต้องแบบรู้สึกดีใจที่ได้เจอเขาแน่นอนคนนี้แน่นอนครับว่าคนไทยทั้งประเทศรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ และตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่กับเราแล้วครับปรบมือต้อนรับพี่ณวัฒน์ดังๆเลยครับผ
สวัสดีคุณเจริญ สวัสดี
ม
สวัสดีค่ะพี่ณวัฒน์สวัสดี
น้องโบ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
หวังว่าทุกบ้านทุกชีวิตคงจะมีความสุขนะ ช่วงนี้เขาบอกให้หยุดเชื้ออยู่บ้านกันไปก็อยู่กันไป อย่าเบื่ออย่าเซ็งฮะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือเทปแรกเปิดเป็นคนแรกเลยคือพี่ณวัฒน์ของเรา
ปรบมือสิคุณรออะไรอยู่
ตบมือสิคะ
เห็นหน้าผมแล้วอยากเที่ยวใช่ไหม
หลายคนอยากเที่ยวอยู่แล้ว
ในชีวิตผมอยู่ในวงการบันเทิงมา 25 ปีทำรายการท่องเที่ยวมาประมาณ 20 ปี
โอ้โ
โอ้โ
ไม่นึกเลย
ห
ห
นะครับว่าชีวิตนี้เครื่องบินจะบินไม่ได้ และการเดินทางมันไม่สามารถทำได้
จริง
ครั้งล่าสุดที่ผมกลับมาจากเวเนซุเอลาเดือนมีนาคม คือ flight สุดท้ายที่มาจากคาราคัส
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นยังคาที่อยู่ตรงนี้เลยครับ ทุกวิกฤตคือโอกาสครับ โอกาสของผมนะฮะผมมาทำแบรนด์นางงามตอนนี้เกือบ 3 ปีแล้ว ซึ่งเราถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจแง่หนึ่งที่เราไม่ได้ไปไหน เราก็เลยมาทำงานเต็มที่วันนี้
ครับ
คุณจะได้ท่องโลกในขณะที่คุณได้มีผิวพรรณที่ดีด้วย
ว้าว
จริง
อย่างแรกนะครับนี่ face serum นางงาม อันนี้ยืนหนึ่งเปปไทด์8นำเข้ามาจากสเปน
ไปสเปนละเออ
นอกจากนั้นนะครับยังมี B3 จากสวิตเซอร์แลนด์เรียกว่าทำให้มันสว่างกระจ่างเนียนใสมันต้องสว่างจริง ๆ นะ
ครับ
สวิตไหนก็สว่างไม่เท่าสวิตเซอร์แลนด์
เออ
และนอกจากนั้นยังพาไปหยิบชิ้นปลามันจากประเทศญี่ปุ่น
ชอบชอบ
ครับ
วิตามินซีเข้มข้นที่ทนความร้อนที่สุด
อืม
นอกจากนั้นยังมีสาร antioxidant จากประเทศฝรั่งเศส และยังมีฟิล์มบางๆ จากประเทศเยอรมนี และอะโลเวราจากเม็กซิโก
ไปทั่วโลกเลย
รอบโลกไหมครับ นี่ฮะอยู่ในนี้นะครับ บอกได้เลยเวลาใช้เป็นแค่1 drop นะครับ ประมาณนี้นะฮะและเวลาทาแรงๆ และก็ตบนิดนึง แต่ถ้าเกิดตบไม่ถนัดมาให้คุณเจริญตบได้นะฮะ
โอ้นี่ความรู้ใหม่คือถ้าจะทาต้องทาแรงๆว้าว
นะ ต้อง และเมื่อเราลูดขึ้นมันจะ lifting ขึ้นทันตาเห็น ในโปรโมชั่นวันนี้ท่องรอบโลกของเราเติมด้วย Next Serum Next มาจากประเทศฝรั่งเศส สารมาจากดอกไอเดไวส์เป็นดอกที่หาดูได้ยากมากอยู่บนยอดเขา สารสกัดดอกไอเดไวส์ทาขึ้นอย่างเดียว จะช่วยลดความเหี่ยวของลำคอ และที่สำคัญที่สุดคุณต้องลูดจากซ้ายไปขวา
โอ้ย
เมื่อมันเหนียวๆคุณกดอีกทีมันจะล็อกไว้เลย
โอ
และเพิ่มอีกนิดนึง
้
อืม
ที่ปลายนิ้วนะครับนิดหน่อย พอแบบหมาดๆยกแก้มครับ เวลาแก้มตกมันดูแก่ยกกลับเข้ากับพุ้งแก้ม
ยกกระชับยกกระชับ
และเมื่อสักครู่ทารอบหน้าด้วย face serum และรอบดวงตาด้วย face serum แล้ว อัดใต้ตาด้วย
ยังไงคะ
Next Serum เพราะ
อัดไป
ตัวนี้มันจะทำให้เหมือนกับยกค้างไว้อย่างนี้เลย
โอ
เห็นผ้ลตั้งแต่ครั้งแรกถ้าทำ3วันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น รับรองว่าว้าวแน่นอน วันนี้เอาโปรโมชั่นไปก่อนเวลามีน้อย
ครับ
วันนี้ face serum นางงามตอนต้นจะขายหลอดละ
เอาเลย ค่ะ
450,000 นะ
เอาแล้วขายเท่าไหร่พี่
แต่ข้างบ้านบอกแพงลดเหลือ
แต่
450 ธรรมดาโปรโมชั่นแค่นี้ 450คูณ 4 หลอดกับ
ครับ
Next Serum 890 ใช้ได้ 2 เดือนนะหลอดนึงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เกือบ 3,000 ลดเหลือ 1,990 แต่ฉลองรายการใหม่ของพวกคุณนะฮะ
1,990
เราจะแถม Next Serum ให้อีก
<laughs> หลวมตัวมา
2 หลอด
ว้าว
หลอดละ 890 นอกจากนั้นยังมียาสีฟันนางงาม
โอ้โห
สารสกัดตัวนี้มาจาก
จริงๆ
ฮะ
ดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศส สารขัดฟันจากประเทศเยอรมนี
ว้าว
อันนี้ 399 ก็ให้ฟรี และนี่ครับกันแดดราคา 790 บาทก็ให้ฟรี กันแดดนะบอกเลยนับจากนี้เป็นต้นไป
ทำไม
คนไทยทั้งประเทศถ้าไม่ใช้กันแดดของผมถือว่าพลาด
ขอลองหน่อยนะพี่
ใช้แค่นี้ Triple Nano Sunscreen 3 ชั้น กันแดด 3 ชั้นโดยที่คุณไม่ต้องเติมระหว่างวัน เพราะว่านอกจากกันแดดแล้วเรามีตัว B3 จากสวิตเซอร์แลนด์ ป้องกันและแก้ปัญหาของผิวพรรณและยังไม่พอ ยังกันสิว เพราะเราใส่ PCA จากอิตาลีเพื่อป้องกันสิวที่คุณมีอยู่ด้วย
โอ้โห
คุณคิดดูกับนวัตกรรมใหม่ของกันแดดที่ยกกระชับอีกด้วย
โอ้
กันสิว
ครับ
กันทุกอย่างนะฮะและรวมถึง SPF 50 ว่ายน้ำในทะเลก็ไม่มีวันหลุด และนี่เซรั่มรักแร้นะครับนางงามให้ฟรีอีก
หลักๆขาวใส
2 บอกเลยนะฮะลดตุ่มหนังไก่ลดเชื้อแบคทีเรียทุกสิ่งทุกอย่างรักแร้ดำต่อให้หน้าสวยเหมือนน้องโบแต่ถ้ายกบาเหม็นหึ่งและดำแล้ว
โอ้
ไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้ค่ะ
มีแต่หนังไก่ และ Hand Gel Plus นางงาม
ว้าว
Hand Gel Plus ของเราเป็น premium cosmetic เราเอาอะโลเวล่ามาจากเม็กซิโก
ครับ
มาใส่ในนี้เพื่อบำรุงผิวป้องกันเชื้อโรคนะครับโควิด -19 แล้วยังไม่พอคุณจะต้องมือสวยด้วยวันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมา
เอาเลยค่ะพี่
ถือว่าปีใหม่ใช่ไหมครับ
ไหนๆก็มาแล้วทุกท่านตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงนี้แถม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 
ในราคา
เรื่อง 1,990 บาทโทร 1235 หรือ @nawat @นวัดหรือสแกน QR Code ด่วนที่สุด 200 ชุดเป็นของคุณทันทีถ้าคุณคิดว่ามันเยอะไปถ้าใช้คนเดียวนะครับถึงประมาณพฤษภาแบ่งกันคนละครึ่งกับเพื่อนทั้งหมดนี้ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ได้ลดกว่า 75% ลดกว่า 75% ลดกว่า 75% ถ้าทันโชคดีปีใหม่แต่ถ้าไม่ทันเสียใจไปซื้อได้ที่ Shopee Lazada ราคาเต็มเอาไม่เอาถามใจคุณดูยุคนี้ต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์สูงสุดนี่คือประโยชน์ที่สุดแล้วคุณนำเงินในการดูแลผิวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคมไปทำสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายโทร 1235 หรือ @nawat @นวัดนะครับหรือสแกน QR Code ครับ
โอ้วันนี้แน่นมากเลยทีเดียวขอบคุณพี่ณวัฒน์มากครับพี่คุณผู้ชมครับช่วงหน้าจะพาไปปักหมุดเที่ยวที่ญี่ปุ่นให้หายคิดถึงกับบรรยากาศสวนดอกไม้หลากหลายสีสันที่ฟาร์มโทมิตะและสวนชิกิไซโนะโอกะครับบอกได้เลยว่าผู้หญิงสายแชะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนครับ
ยอมมากขอบคุณพี่น้อง ปักหมุดเที่ยว unseen ฮอกไกโดกับแหลมคามูอิแห่งคาบสมุทรชาโคตันที่ใครไปฮอกไกโดต้องห้ามพลาดช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาต่อกันครับกับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าการปรับรูปแบบใหม่ในปี 2564 นี้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
และช่วงนี้ก็คือช่วงของการปักหมุดเที่ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวต่างประเทศกันครับกับประเทศที่เรียกได้ว่าช่วงต้นปีแบบนี้คนไทยคนไหนก็อยากจะไปที่นี่อย่างแน่นอนครับนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณผู้ชมดูรายการของเราให้หายคิดถึงไปก่อนแล้วก็จดเอาไว้เลยค่ะว่าเอ๊ะเราจะพาไปกินที่ไหนไปนอนที่ไหนไปเที่ยวตรงไหนดีเพราะว่ารายการของเรานะคะได้คัดสรรที่ที่แบบพิเศษจริงๆสวยสุดๆปังสุดๆมาให้กับคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ
อย่างที่คุณโวบอกเลยครับสถานที่แรกในวันนี้ก็คือฟาร์มโทมิตะเมืองนากะฟูราโนะจังหวัดฮอกไกโดครับฟาร์มที่นี่นะครับเป็นฟาร์มที่มีสวนดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับถือกำเนิดขึ้นมาจากหัวใจของคุณลุงโทมิตะผู้ซึ่งเป็นเจ้าของสวนครับ
โอ้โห ว้าวมากคุณผู้ชม
ดอกลาเวนเดอร์สีม่วงกว้างใหญ่เต็มพื้นที่ไปหมด อากาศก็ดีมากๆ แล้วยังมีวิวภูเขาล้อมรอบด้วย โอ้โห นี่ถ่ายรูปมุมไหนคุณโบ สวยไปหมดครับ เอาดูดูดู
เฮ้ย ก็คือเห็นทุ่งลาเวนเดอร์ขนาดนี้คืออยากจะแบบเอาตัวเองแล้วก็โดดทุ่งไปใส่ทุ่งนี้เลยอะ
เข้าใจถึงความหมายที่เขาบอกว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ เพราะมันสวยงามมาก
ลาเวนเดอร์จริงๆ
ถูกต้อง ซึ่งที่นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่า เมืองฟูราโนะเป็นเมืองที่มีสภาพภูมิประเทศ และก็อากาศที่เหมาะสมต่อการปลูกต้นลาเวนเดอร์มากๆ จึงทำให้เมืองนี้มีฟาร์มที่มีสวนดอกลาเวนเดอร์ ที่มีประวัติยาวนานที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งสิ่งต่างๆที่เราเห็นเหล่านี้เนี่ยทำให้โทมิตะฟาร์มมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความสวยงาม แล้วถ่ายรูปกันที่นี่เป็นจำนวนมากครับ
เขาบอกว่าถ้าจะมาชมทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่สวยงามดั่งภาพวาดที่เห็นอย่างนี้นะ
ครับ
ก็ต้องมาในช่วงเดือนกรกฎาคม จะเป็นช่วงที่สวยที่สุด แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนต้องห้ามพลาดเลย นอกจากนั้นที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดอกลาเวนเดอร์ ให้เลือกช็อปให้เลือกซื้อให้เลือกชิมกันอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น soft cream ลาเวนเดอร์
อือหือ
กลิ่นก็จะหอมหวาน เขาบอกว่าอร่อยมากเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับ เราไปปักหมุดกันต่อครับกับอีกหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องราวความสวยงามของสวนดอกไม้ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งที่นี่เขาบอกเลยนะครับว่าความสวยงามของสวนดอกไม้เนี่ยมีหลากหลายสีสันมากๆ ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือที่นี่แหละครับสวนชิกิไซโนะโอกะ เมืองบิเอะจังหวัดฮอกไกโด ซึ่งคำว่าชิกิไซโนะโอกะมีความหมายว่า เนินเขาที่มีสีสัน4ฤดูครับ เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ที่มีทุ่งดอกไม้สีรุ้งหลากสีสวยงาม
เมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาก็จะเจอกับหุ่นฟางขนาดใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของสวนแห่งนี้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
น่ารักมากเลยครับ
ใช่แล้วหุ่นฟางตรงนี้เวลานักท่องเที่ยวเขาไปเขาจะต้องไปเช็คอินโดยการถ่ายภาพ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์กแหละนะครับ
ใช่และการเที่ยวชมสวนชิกิไซโนโอกะนักท่องเที่ยวจะเดินชมความสวยงามหรือว่าจะเลือกนั่งรถรางก็ได้
อืม
หรืออยากจะขับรถกอล์ฟเที่ยวชมสวนเองก็ได้เหมือนกันค่ะแต่จะมีค่าบริการที่แตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเป็นดิฉันสวนดอกไม้จะสวยจะกว้างขนาดนี้ดิฉันก็ขอเลือกนั่งรถรางสิคะดิฉันขอ
อ่า
save พลังงานตัวเองเอาไว้แบบว่าโพสท่าสวยๆอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ ไม่เดินเหรอครับคุณโบ
เดินทำไมล่ะคุณ
เอาเดินมันเป็นการออกกำลังกายด้วยสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็ได้ชมดอกไม้ด้วย
ก็ตอนดิฉันนั่งรถรางดิฉันก็จะสูบๆไปด้วยสูบไปเยอะๆเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ <laughs> ยังไงก็ได้
และสวนดอกไม้แห่งนี้สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะคุณ จะมีดอกไม้นานาพันธุ์หมุนเวียนกันประมาณ 30 ชนิด อย่างเช่นดอกทิวลิป
อืม
ดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็ดอกอื่นๆอีกมากมายเลย จึงทำให้ที่นี่นะคะ กลายเป็นทุ่งดอกไม้หลากสีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนดอกไม้แห่งสายรุ้งค่ะคุณผู้ชม
อ่าชื่อนี้ได้ คุณผู้ชมครับช่วงที่สวนดอกไม้จะสวยที่สุดนั่นคือช่วงฤดูร้อนครับฤดูร้อนที่ฮอกไกโดจะเหมือนฤดูหนาวของบ้านเราที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฤดูร้อนของเขาอากาศเย็นสบายครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับอากาศแบบนั้นทำให้เราสามารถเดินชมดอกไม้เท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยแถมยังมีแต่ความสุขที่ได้ดูดอกไม้ด้วยครับ
คุณผู้ชมค่ะดิฉันจะพาไปปักหมุดเที่ยวกันต่อนะคะ กับอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดในฮอกไกโด นั่นก็คือแหลมคามุอิแห่งคาบสมุทรชาโคตันค่ะ อยู่ในด้านตะวันตกของเกาะฮอกไกโด นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเดินเท้าไปตามแนวเขา และเมื่อเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับประตู ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นทางเดินไปยังจุดบริเวณปลายแหลม เพื่อชมวิวทะเลที่สวยงาม เส้นทางเดินก็สะดวกสบายค่ะ อากาศจะสดชื่นจากลมทะเล แล้วก็ได้เห็นธรรมชาติที่เขียวชอุ่มของต้นหญ้าแล้วก็ดอกไม้ทั้งสองข้างทางเลย แล้วระหว่างทางเดินนะคะ ก็ยังมีจุดแวะพักเพื่อให้เราเนี่ยได้ซึมซับกับวิวทะเลที่สวยๆแบบนี้
หลังจากนั้นเราจะเดินไปถึงบริเวณปลายแหลมหินที่ยื่นออกไปในทะเลญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศสวยงามขนาดนี้ไม่ลองไปสักครั้งไม่ได้แล้วนะครับเหมือนกับเรากำลังจะเดินขึ้นไปยังสวงสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลย ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เคยไปสวรรค์ก็ตามแต่ผมคาดว่าน่าจะรู้สึกประมาณนี้แหละครับและที่สำคัญคุณผู้ชมครับด้วยแหลมคามุอิเป็นพื้นที่ที่รถไฟไม่สามารถมาถึงได้จึงทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวฮอกไกโดที่นักท่องเที่ยวยังไม่รู้จักมากนักใครมีโอกาสหรือมี plan ในอนาคตว่าจะไปฮอกไกโดอย่าพลาดที่จะไปแวะปักหมุดเที่ยวแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ที่แหลมคามูอิด้วยกันนะครับ ช่วงหน้าตระเวนกินเช็คอินที่นอนครับเราจะไปเริ่มกินที่ไหนครับคุณโบ
เราจะไปกินบุฟเฟ่ปูนานาชนิดที่คนฮอกไกโด confirm ว่าสดมาก ตัวใหญ่มาก แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ ที่ร้านเด่น
เช็คอินที่นอนกับโอตารุโคอุระคุเอ็นโรงแรมเรียวกังสุดหรูครับมาพร้อมกับน้ำพุร้อนแบบเรียวกังแท้ๆห้องพักกว้างขวางมีบ่อแช่ออนเซ็นในห้องพักแบบส่วนตัวส่วนตัวช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวตอนนี้เรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งช่วงนี้ก็แน่นอนแหละเรายังไปไม่ได้นะ สถานการณ์โควิด -19 ทำให้เรายังต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับเอาไว้โควิด -19 หายไปเมื่อไหร่รับรองครับว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะมีข้อมูลที่ดีจากรายการของเราแล้วไปเที่ยวกันให้เต็มที่ได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในช่วงตะเวนกินวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านเดนที่อยู่ที่ตึกเอซิลชั้น 3 ในเมืองซัปโปโร จังหวัดฮอกไกโดค่ะ เป็นร้านบุฟเฟ่ปู บรรยากาศร้านชั้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในย่านกลางคืนซูซูกิโนะตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่น ดูอบอุ่นแล้วก็ดูหรูหรา จึงทำให้ร้านนี้นะคะ ดังมากๆในหมู่นักทานบุฟเฟ่โดยเฉพาะคนไทย ที่ร้านนี้เขามีทั้งปูทาราบะ ปูขน ปูหิมะ แล้วก็ปูอื่นๆ อีกหลากหลายชนิดเลยสดๆ ทั้งนั้นค่ะ สามารถหยิบทานได้ตามใจชอบ หรือว่าจะตักจะเติมเพิ่มกินเท่าไหร่ก็ได้
ว้าว
แบบนี้นะคะ โดนใจคนที่ชอบกินปูอย่างแน่นอน นอกจากเมนูปูแล้วที่นี่ก็ยังมีซีฟู้ดอย่างอื่นด้วยค่ะ แทบจะครบทุกชนิด เหมือนยกทะเลฮอกไกโดมาไว้ในร้านเลย ทั้งกุ้ง ปลา หอยเชลล์หอยนางรม ปลาหมึก แซลมอน โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ โดนใจสายซีฟู้ดไปสิ
จริง นอกจากบุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วที่ร้านเด่นยังมีบุฟเฟ่ให้เลือกอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือแบบปิ้งย่างก็ได้ หรือจะแบบชาบูก็ได้เช่นเดียวกันครับ เนื้อนี่ก็มีทั้งหมูทั้งไก่แล้วก็เนื้อวัวนะครับให้เราได้ทานกันแบบตามใจชอบเลย นอกจากนี้ยังมีซูชิ มีแกงกะหรี่ครับ มีซุปต่างๆ ราเมนผลไม้ตามฤดูกาลเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย คุณโบครับมาดูที่ราคากันก่อน
ลุ้นมากแพงไหมคะ
มี 2 แพ็กเกจให้เลือก
ว่ามา
แพ็กเกจแรก กินได้ 70 นาที
เท่าไหร่อ่ะ 70 นาที
70 นาทีก็ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีเนาะตกอยู่ประมาณ 4,500 เยน
เฮ้ย เป็นเงินไทยเท่าไหร่
1,000 นิดๆไม่เกิน 1,200 ประมาณ 1,100 อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
พันต้นๆ
พันต้นๆ แพงไหม
ไม่แพงเลย
อีกแพ็กเกจไหม
อยากรู้บอกมา
อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือกินไปเลย 100 นาที จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 เยน บวกเพิ่มไปอีกนิดนึง 1,500 บาท
คุณผู้ชม 100 นาที 1,500 บาท เหมือนเรากินทุกอย่างใต้ท้องทะเลเอาขึ้นมาไว้บนร้าน
จริง
คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะไปทานร้านนี้นะคะดิฉันแนะนำว่าให้โทรไปจองคิวก่อน หรือว่าจองผ่าน Facebook ของทางร้านก็ได้ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านดัง คนไปทานเยอะ ถ้าไม่โทรไปจองก่อนบอกได้เลยว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราไม่จองล่วงหน้าเราจะต้องไปยืนเข้าคิว
คือพลาดแน่ๆผมว่า
ก็คือต้องต่อคิวยาว จองดีกว่า
เพราะฉะนั้น จองก่อนดีกว่านะครับอ่ะพาไปเช็คอินที่นอนกันต่อครับกับที่พักในเมืองโอตารุจังหวัดฮอกไกโดที่นี่เป็นโรงแรมน้ำพุร้อนแบบเรียวกัง
ว้าว
นั่นก็คือโรงแรมโอตารุโคอุระคูเอ็นเป็นเรียวกังสุดหรูครับมีบ่อน้ำพุร้อนที่รายล้อมด้วยสวนธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของฮอกไกโด อยู่ในพื้นที่ที่พักอันเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนโดยแท้ภายในล็อบบี้จะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของไม้และบริเวณโถงทางเดินครับจะปูพื้นด้วยเสื่อทาทามิซึ่งได้บรรยากาศญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมรวมถึงห้องพักก็ด้วยครับจะปูพื้นด้วยเสื่อทาทามิที่ทำจากฟางข้าวอัดแน่นแล้วคลุมทับด้วยเสื่อที่ทอจากต้นกกที่เรียกว่าอิกุสะโดยชาวญี่ปุ่นครับจะนั่งและก็นอนบนเสื่อทาทามิโดยตรงโดยไม่สวมรองเท้าเพราะฉะนั้นสัมผัสที่ได้จากเท้าของเราแล้วเสื่อโอ้ ฟินมากครับ
คือบอกได้เลยว่าถ้าเราไปพักโรงแรมเรียวกังแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราได้ไปใช้ชีวิตแบบคนญี่ปุ่นจริงๆเลย
จริงๆอืม
มันเป็นการนอนแบบคนญี่ปุ่น กินข้าวแบบคนญี่ปุ่นเอาเท้าเหยียบบนเสื่อแบบคนญี่ปุ่น
อืม ให้ยา
และที่สำคัญนะคะที่นี่พนักงานเขาบริการดีมากๆไปดูที่ห้องพักกันบ้างค่ะที่นี่จะมีห้องพักหลากหลายแบบแต่แบบที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือห้องพักแบบตะวันตกห้องนี้จะอยู่ใกล้กับฟอนต์เป็นห้องพักแบบเรียวกังภายในห้องจะมีการจัดโซนแยกเป็นสัดส่วนและสามารถเคลื่อนย้ายวีลแชร์ได้อย่างง่ายดายความสูงของเครื่องนอนก็สามารถปรับได้เหมาะมากๆกับผู้สูงอายุแต่บุคคลทั่วไปนะคะก็สามารถเข้ามาพักได้ด้วย
อืม ครับผม ครับ
และที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยนั่นก็คือมีบ่อแช่ออนเซ็นในห้องพักแบบส่วนตัวส่วนตัว
ขออนุญาตครับ <laughs> ชอบอะไรอย่างนี้มาก
เล่าประสบการณ์หน่อยเวลาคุณไปโรงแรมที่ประเทศญี่ปุ่นอะเวลาคุณต้องไปแก้ผ้าแช่ออนเซ็นอะคุณรู้สึกไง
ๆฮะ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมีบ่อส่วนตัวมันก็จะไม่รู้แต่ถ้าเกิดไปบ่อรวมอ่ะ
บ่อรวมสิเพราะว่าที่นี่เขาพิเศษเพราะว่าเขาส่วนตัวไงแต่เวลาบ่อรวมยังไง
บ่อรวมมันไม่ได้จริงๆคือวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนะครับคือต้องแก้ก็คือแก้จริงๆ
ใช่
แต่เขาก็ยังใจดีกับคนต่างชาติอย่างเราหน่อยเขาจะมีผ้าขนหนูผืนน้อยๆ
เล็กๆเล็กๆ
เราก็คิดว่าไอ้ผ้าขนหนูผืนนี่แหละไม่ได้ไปเช็ดตัวอะไรหรอกก็เอามา
เอามาเอาไปปิดปิดปิดนิดนึงเพราะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยบ่อส่วนตัวถือว่าดีมากๆครับนอกจากห้องพักแล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีบริการในส่วนของอาหารด้วยจะเสิร์ฟมาเป็นเซตแบบนี้เลยครับตกแต่งมาอย่างสวยงามตามแบบฉบับของญี่ปุ่นครับมีหลายอย่างทั้งซูชิปลาดิบหอยเม่นเนื้อย่างไข่ตุ๋นแต่ละเมนูหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับเซตนี้จะเป็นเซตช่วงฤดูร้อนแต่ถ้าเราไปเที่ยวในช่วงฤดูอื่นๆเขาก็จะจัดเซตเมนูอาหารตามฤดูนั้นๆโรงแรมโอตารุโคอุระคุเอ็นในเมืองโอตารุถือว่าเป็นหนึ่งในโรงแรมน้ำพุร้อนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในฮอกไกโดเลยนะครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมก็ดูรายการของเราวันนี้นะคะประเทศญี่ปุ่นเอาให้คลายความคิดถึงไปก่อน
ใช่
เอาไว้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราสามารถที่จะไปเที่ยวต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวคุณผู้ชมจะได้ไปกิน
ครับ
ไปนอนไปเที่ยวกันให้เต็มที่ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดประโยคนี้เลยคุณโบ
ทำไมอ่ะ
ดีไม่ดีนะคุณผู้ชมอาจจะได้ไปเที่ยวกับรายการของเราก็ได้
อุ้ยอะไรวะอุ้ยเอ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 ้ยยังไง
เอา เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ก่อนหมดเวลาวันนี้ครับเราไปอัปเดตปฏิทินท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญเที่ยวทุ่งสิริสมัย ทุ่งดอกไม้แห่งความกตัญญูชมดอกคอสมอสหลากสี และเพิ่มพื้นที่ปลูกดอกมะกะเล็ดอีกนับหมื่นต้น นอกจากนั้นภายในงานยังมีอาหารโฮมเมด งานฝีมือ งานศิลปะ เสื้อผ้า ผักผลไม้ปลอดสาร ของใช้เพื่อสุขภาพ ต้นไม้ต่างๆ รวมถึงสินค้าชุมชน และกิจกรรมสอนถ่ายรูปกับช่างภาพมืออาชีพ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 มกราคม 2564 ทุ่งสิริสมัย ณ เตโชวิปัสสนาสถาน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรชายครับจากผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายแอโร่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะลาไปด้วยน้ำตกอากาเมะ 48 จังหวัดมิเอะประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งสถานที่ที่นี่ในอดีตเป็นที่ฝึกซ้อมของเหล่านินจาจากประเทศญี่ปุ่น สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ